ยินดีต้อนรับลูกหลานชาวอโศก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ร่วมปฏิบัติบูชาพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ฉลองพ่อครูจะมีอายุ เก้าสิบ ปี ในงาน วิชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม วบบบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาถึงแล้ว ลงทะเบียนใต้เฮือนศูนย์นะคะ เย้
และงานตลาดอริยะปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านราชเมืองเรือ บวรราชธานีอโศก ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี รีบมานะคะ พ่อครูรออยู่
ชื่อกรตายจริงนะครับ อยู่สันติอโศกนะครับพ่อครูย่างเข้า เก้าสิบ ปี ก็รู้สึกตัวเองยังไม่พัฒนาได้เท่าที่ควรนะครับ พ่อครูก็อายุมากแล้วนะครับ ก็อยากจะ บำเพ็ญตอนที่พ่อครูยังยังอยู่กับเรานะครับ ก็เลยมามาช่วย เตรียมงาน ซึ่งเป็นงานที่เราถนัด เราถนัดอันไหนเราก็ทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็บำเพ็ญไปพร้อมกับหมู่กลุ่มนะฮะ มาบ้านลาดทีไรก็รู้สึกคันไม้คันมือครับ มีความสุขทุกครั้ง ขอบคุณครับ ใช่ใช่ เดี๋ยวไปแนวนี้นะ
อาปล้องย่าลานาอโศกจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ ปีนี้นะคะ หลวงปู่จะมีอายุครบ เก้าสิบ ปี อาปล้องย่าก็เลยตั้งจิตหรือตั้งใจที่จะบำเพ็ญตัวเองอยู่กับหมู่กลุ่มให้ได้มากที่สุดค่ะ
ชื่อธิดาสิริพรชัยกุลนะคะทำงานอยู่พลังบุญฝ่ายพาณิชย์บุญนิยมค่ะ ในวาระ เก้าสิบ ปี ของพ่อท่านนะคะ ก็ตั้งใจจะทำงานช่วยพ่อครูแล้วก็ลดละกิเลสอยู่กับชาวอโศกตลอดไปค่ะ
สำนึกดีค่ะ พุทธพิมพ์ภัยนะคะ จากบวรลานาอโศกค่ะสำหรับปีนี้นะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้าสิบ ของพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะคะ ซึ่งตนเองก็มีความตั้งใจที่จะปฏิบัติบูชาก็คือจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดค่ะ สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรง ที่ผ่านมาขี้เกียจออกกำลังกายค่ะ ปีนี้จะตั้งตารางการออกกำลังกายเป็นรายสัปดาห์ จะขยันออกกำลังกายให้ได้ตามเป้านะคะ
งานนี้ บูชา พ่อครู เป็นแก่นบ้านลาด ลืมตาพีชีพลุย
เลือดเนื้
วิญญาณพลี
คือเราจะไม่เป็นคนที่ดื้ออะไรพวกนี้ค่ะ คือไปทำงานกับหมู่กับกลุ่มไปงานไหนก็เราก็ไปงานนั้นนะคะ เราต้องพยายามทำให้ได้ในสิ่งที่เรายังทำไม่ได้สิ่งที่เรา จะลดเรื่องอะไรเราก็พยายาม
ฟันฝ่าอุปสรรคร้ายพลันคลายคลอน กราบเท้าสา
สิกขามาศงามงานนาวาบุญนิยมนะคะสิกขามาศเป็นคนเหนือค่ะ เก้าสิบปีของพ่อครูนี้สิกขามาศก็จะทำตั้งใจนะคะตั้งใจที่จะทำสิ่งที่มันเป็นศักยะของตัวเอง อย่างเช่นสิกขามาศเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย ทำงานไม่ค่อยตรงต่อเวลาเวลาเลิกงานอะไรเงี้ยค่ะ สิกขามาศตั้งใจว่าจะทำกิจวัตรกิจวัตรของสิกขามาศทั้งหมดเนี่ยให้ ครบพร้อมทุกอย่างแล้วก็ จะออกกำลังกายสิ่งที่ชีมาศไม่ค่อยได้ทำและตั้งใจจะอ่านหนังสือ คนจนที่มีแบบแล้วก็มี ปัญญาแปดพยายามที่จะทำให้มันได้หลายๆรอบนะคะแล้วก็ตั้งจิตที่ว่าอยากจะมา ช่วยงานกลุ่มนะคะกลุ่มเพราะว่าเก้าสิบปีของพ่อครูแล้วก็เลยอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องหลายๆเรื่องที่ตัวเองยังมีข้อบกพร่องอยู่นะคะก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมไม่ว่าเหนือใต้ตะวันออกตกนะคะรวมทั้ง ศิษย์เก่าหรือว่าสัมมาสิกขาทุกๆที่นะคะก็อยากจะให้มารวมกลุ่มในงานตลาดอาริยานี้ให้มันเป็นรวมพลัง ให้กับพ่อครูเก้าสิบปีพ่อครูจะได้ชื่น อกชื่นใจนะคะที่โอ้เห็นลูกหลานมาแล้วก็รู้สึก จิตใจที่แบบว่าจะอยู่กับพวกเราไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รีบมานะคะ พี่น้องรออยู่